สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาสรุปข่าวกันครับ วันนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มีเสียงชื่นชมเต็มที่ใส่เลียมดีแลปเลยครับ ว่ามีแววรุ่งมากๆกับเชลซีนะครับ บอกเลยว่าคนชมนี่เพียบวันนี้รวมมาให้แบบจัดหนักจัดเต็ม รวมไปถึงข่าวจากโรมาโน่ครับที่บอกว่าเจมี่กิตเทนส์มอบใจให้เชลซีทีมเดียวเท่านั้นนะครับ มารอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ นี่เลยใครก็ตามที่มีบุตรยากนะครับ หรือว่าอยากจะมีลูกในอนาคตผมแนะนำให้ไปที่คลินิก Inspire ไอ วี เอฟ เลยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดอยู่แถวเพลินจิตนะครับ Success Rate ของการมีลูกที่นี่สูงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ คุณไปตรวจเช็คได้หมดเลย เช็คโครโมโซมได้แล้วก็เช็คเพื่อลดความเสี่ยงของการมีโรคทางพันธุกรรมได้นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดมาตรฐานระดับโลกนะครับ ปีเตอร์โบ๊ทไปดูทางคลินิกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครทักไปบอกว่ามาจากช่องทางของปีเตอร์โบ๊ทนะครับ มีส่วนลดเพียบเลยนะ ฝากไข่ลดราคา ฝากสเปิร์มลดราคา ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือนด้วย เขาลงสปอนเซอร์ผม หนึ่ง ปีเต็มๆ ห้ามพลาดเด็ดขาด ฝากคลินิก Inspire ไอ วี เอฟ ด้วยนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่กำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกหลานนะครับ ไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ได้เลย นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดา รัฐ British Columbia มาสู่โรงเรียนนะครับ เป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยครับ ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้ มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง นะครับ หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า ได้เลยนะครับ เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วย ปีเตอร์โบ๊ทไปทัวร์สคูลโรงเรียนมาเรียบร้อยนะครับ ส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้ การันตีโรงเรียนน่าเรียนมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่กำลังมองหายาถ่ายดีๆนะครับ ไปจัดยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม กันได้เลยนะครับ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรถ่ายท้องผูกขับลมปรับสมดุลร่างกายสนใจสั่งซื้อสแกน คิว อาร์ Code ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังติดใจยาดมสมุนไพรตาเฮงๆนะครับ ก็ทักไปสั่งซื้อได้เช่นกันนะครับ เจ้าของเดียวกันเลยนะครับ อย่าลืมบอกมาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทนะ พี่เจ้าของนะครับเป็นแฟนเชลซีนะครับ อยากได้ตัวยาอะไรถามได้หมดเลยครับ เพราะว่าตัวห้างขายยาจอมทองเนี่ยเขาก็อยู่คู่กับคนไทยมาหลายปีมากๆแล้วนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด ฝากไปอุดหนุนกันได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ฝากนี่ด้วยครับ นี่เลยนะครับ Ginseng Cayla Cream นะครับ ใครที่ต้องการบำรุงผิวพรรณห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ กับตัวนี้นะครับ มีส่วนช่วยทำให้ผิวแข็งแรง สิวเก่าหายไป สิวใหม่ไม่เกิด ลดปัญหารอยดำรอยแดงที่เกิดขึ้นจากสิวนะครับ ตัวครีมเนี่ยนะครับ เป็นเนื้อครีมเข้มข้น แต่ว่าตัวเจลเนี่ยซึมง่าย ไม่เหนอะหนะ กลางคืนใช้ได้ กลางวันใช้ดี มีการรับรองจากอย.แล้วก็ตรวจสารอันตรายโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จากสาธารณสุขเรียบร้อยนะครับ ใครสนใจสั่งซื้อรายละเอียดตามด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ หรือจะสแกน ไลน์ แอดตามภาพนี้เลยก็ได้นะครับ เจ้าของก็เป็นคู่รักแฟนเชลซีเหมือนกัน อยู่ข้างๆบ้านปีเตอร์โบ๊ทเนี่ยแหละครับนะแล้วก็ตอนที่น้องเขาคิดสูตรนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมก็อยู่ในกระบวนการนะ ก็อยู่ รู้เรื่องทุกอย่างหลายเดือนก็เลยรู้ว่าน้องเขาตั้งใจทำมากๆไปซื้อไปอุดหนุนกันได้เต็มที่ผู้ชายใช้ดีหรือคุณจะซื้อไปฝากแฟนๆของคุณก็ได้เช่นกันนะครับอ่ะฝากสปอนเซอร์ทั้งสี่เจ้าด้วยนะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวของ Noni Madueke นะครับก็วันนี้ผมยังขอทำเป็นคลิปเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าร่างกายยังไม่สมบูรณ์เอาไว้ฟิตสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อยกลับมาไลฟ์เหมือนเดิมนะฮะ โนนี่เนี่ย มีภาพหลุดออกมานะครับว่าหลังจบเกมที่ชนะ แอล เอ เอฟ ซี สองศูนย์ เนี่ย โนนี่ไปเที่ยวต่อนะครับไปงานปาร์ตี้ของอินฟลูสาวคนหนึ่งชื่อว่าสกายอายุ ยี่สิบสาม คนตามแสนกว่าๆนะครับก็ตามภาพนี้เลยครับ Daily Mail เขาก็ไปแคปมา แล้วก็เอามาลงนะครับแต่ว่าในภายหลังเนี่ยคลิปนี้โดนลบออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นี่คือโนนี่นะครับแต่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 ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งรีบไปด่าเพราะว่ารายงานของ Daily Mail เขาบอกว่านักเตะเชลซีอ่ะได้รับอนุญาตให้หยุดวันอังคารได้หนึ่งวัน นะครับก็คือเกมเตะวันจันทร์ใช่ไหมวันอังคารหยุดหนึ่งวันนักเตะก็เลยไปเที่ยวพักผ่อนซึ่งผมไปดูกระแสคอมเมนต์ต่างประเทศเนี่ย เขาก็ไม่ได้บ่นกันนะคือเขาแยกแยะกันนะว่าเรื่องฟอร์มแย่ก็ส่วนหนึ่งแต่อันเนี้ยมันก็เป็นวันหยุดของเขาให้นักเตะได้หยุดได้พักบ้างก็ไม่มีใครบ่นนะที่สำคัญก็คือพอต้องมาเตะสโมสรโลกเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการไปรบกวนวันหยุดของนักเตะทั้งที่ช่วงเนี้ยถ้าเป็นทีมอื่นนี่คือได้หยุดกันแล้วนะก็ต่างประเทศเขาก็ไม่ได้มีบ่นอะไรกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แต่ที่บ่นเนี่ย จะเป็นจอห์นโอบิมิเกล จอห์นโอบิมิเกลครับบอกว่า เราต้องคาดหวังแล้วก็ตัวโนนี่ต้องทำอะไรให้มันมากกว่านี้หน่อย สำหรับโนนี่เนี่ยผมรู้สึกหงุดหงิดกับฟอร์มของเขาในครึ่งแรก เขาได้บอลแต่เลี้ยงไม่ผ่านคู่แข่งเลย จังหวะผ่านบอลพื้นที่สุดท้ายก็ต้องปรับปรุงอีกเยอะ ถ้าเขาแก้จุดนั้นได้เขาจะกลายเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากแต่ตอนนี้เขายังเลี้ยงผ่านคู่แข่งไม่ได้เลยยังสร้างสรรค์เกมได้ไม่เพียงพอซึ่งผมก็อยากเห็นเขาทำอะไรมากกว่านี้นะครับก็ตามนั้นนะครับอันนี้ก็เห็นด้วยกับสิ่งที่โอบิมิเกลบอกนะครับ ซึ่งผมอัดคลิปไปเมื่อวานนะครับว่าเห็นฟอร์มโนนี่แบบนี้นะ ถ้าเล่นปีกซ้ายแล้วเล่นได้เท่านี้นะโนนี่นะ ช่วงสโมสรโลกเนี่ยแอบปันใจเชียร์ให้เอาแจ็คสันยืนปีกซ้ายไปเลยเพราะสมัยอยู่สเปนมันเคยเล่นปีกมาก่อนใช่ไหมแล้วก็เอาเลียมดีแลบยืนเป็นกองหน้าเล่นด้วยกันไปเลยดีแลบกองหน้าซ้ายแจ็คสันขวาเนโต้กลางรุกโคพาเมอร์แล้วก็โนนี่ก็เป็นตัวสำรองลงมาเปลี่ยนเกม ช่วงสโมสรโลกเล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอจบสโมสรโลกได้เจมี่กิทเทนส์มา ค่อยไปเอากิทเทนส์เล่นปีกซ้ายแล้วก็แจ็คสันก็ให้กลับไปแข่งกับดีแลบเหมือนเดิมแต่ชั่วโมงนี้ช่วงที่ปีกซ้ายเราเล่นกันได้แค่เนี้ย ผมเชียร์แบบนั้นนะแม้โอกาสที่มาเรสกาจะทำจะไม่ได้เยอะก็ตามนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อกับฟอร์มปีกซ้ายของเรานะครับทีนี้ครับเรามาดู ใช้คำว่า เสียงชื่นชมถึงเลียมดีแลปโอ้โหมากันแบบหนักหน่วง มาจากเพื่อนร่วมทีมมาจากบรรดากูรูอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบฟินๆเอาจากเพื่อนร่วมทีมก่อนนะครับเริ่มจาก เอนโซ เฟร์นันเดสนะครับเอนโซบอกว่า ความจริงเลยนะคือตอนซ้อมเนี่ย ดีแลปก็ดูดีมาก เราทราบถึงคุณภาพที่เขามีซึ่งจนถึงตอนนี้ เราก็ดีใจที่มีดีแลปอยู่กับเรา พวกเราเนี่ยมีความสุขมากแล้วก็หวังว่าเลียมดีแลปจะช่วยสร้างสรรค์เกมให้ผมเหมือนที่เขาแอสซิสต์ให้ผมทำประตู และเช่นกันผมเองก็จะช่วยแอสซิสต์ให้กับทางเลียมดีแลปด้วยเช่นกันนี่ เปโดรเนโต้ครับบอกว่าผมได้ซ้อมกับดีแลปหลายครั้งแล้วเขาเป็นคนที่ย้ายมาเพื่อช่วยเหลือทีมจริงๆแล้วก็พวกเราทุกคนดีใจที่เขาย้ายมาอยู่ที่นี่ดีแลปเนี่ยแสดงให้เห็นถึงบุคลิกบางอย่างที่ชัดเจนมากๆโทซินครับบอกว่า ดีแลปปรับตัวได้ดีมากๆเป็นเด็กหนุ่มที่ดีและพวกเราก็รู้ดีว่าเขามีคุณภาพอะไรบ้างเขาเล่นเกม pressing ได้ดุดัน เป็นกองหน้าที่มีความดุดันสูงมาก aggressive สูงทำให้มั่นใจได้เลยว่าเขาจะรอคอยบอลจากพวกเราอยู่ตรงแดนหน้าเสมอ เขาจะคอยกำหนดจังหวะความเข้มข้นให้กับทีม แล้วก็หวังว่าเลียมดีแลปจะยิงประตูให้กับเรามากมาย ลีวายโควิลครับบอกว่า ผมรู้ว่าดีแลปเนี่ยเป็นคนที่ไม่น่าจะฟังเสียงวิจงวิจารณ์อะไรแบบนั้นมากอยู่แล้วไม่ได้แคร์เรื่องนอกสนามเยอะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจเป็นคนที่มีความน่าทึ่ง และเราก็รู้ดีว่าดีแลปจะยิงประตูให้เชลซีได้แน่นั่นคือทัศนคติที่เราต้องการจากทุกคน เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆดีแลปเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและเราก็รู้ดีว่าเขาจะยิงประตูให้เชลซีในเสื้อหมายเลขเก้าได้แน่นอน อันนี้จากเพื่อนร่วมทีมนะครับแห่ชมกันเต็มที่เลย ยังไม่จบครับยังไม่จบครับไปดูแห่ชมจากบรรดากูรูกันหน่อยดีกว่าว่าเขามองดีแลปยังไงกัน ซึ่งโหผมเปิด Twitter มา ดีแลปทั้งฟีดดีแลปทั้งฟีดจริงๆเริ่มกันที่ไซมอนจอร์แดนครับคนนี้เป็นอดีตประธานสโมสรคริสตัลพาเลสนะครับไซมอนจอร์แดนบอกว่า ผมคิดว่าดีแลปเป็นนักเตะที่ดีนะ ถ้าเขาได้อยู่ในระบบที่เหมาะสมแล้วก็ถ้าทุกอย่างมันเอื้อนะ ดีแลปน่าจะกลายเป็นนักเตะระดับท็อปได้เลยเป็นกองหน้าตัวเป้าที่แข็งแกร่งมาก ผมคิดว่าเขามีคุณสมบัติครบถ้วนทุกอย่างที่จะเป็นกองหน้าระดับท็อป นะแล้วก็บอกว่าส่วนสภาพแวดล้อมที่เชลซีมันจะใช่หรือเปล่า เราก็ต้องรอดูแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะใช่ เจสันเบิร์ดครับคนนี้เป็นนักข่าวจากเทเลกราฟปกติชอบวิจารณ์เชิงลบนะแต่คนนี้ชมเชิงบวก เจสันเบิร์ดบอกว่าเอาแค่ดูดีแลปเล่นช่วงสั้นๆ เขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าดีแลปอาจจะเติมเต็มความคาดหวังเสื้อเบอร์เก้าคนใหม่ของเชลซีก็เป็นได้ ดีแลปเล่นในสไตล์ที่แข็งแกร่งตรงไปตรงมาดุดัน สุดท้าย เชลซีก็มีเป้าหมายในแดนหน้าสักทีการประสานงานระหว่างดีแลปกับพาลเมอร์เนี่ย มันทำให้เห็นเค้าลางว่าคู่เนี้ย อาจจะเป็นคู่หูที่ยิงกระจายให้กับเชลซีก็เป็นได้ คนสุดท้ายครับแซมบริสคนนี้เป็นนักข่าวจากสกายสปอร์ต บอกว่าดีแลปไม่ใช่แค่คนที่มาและเพิ่มแรงใจให้กับแนวรุกเชลซีเท่านั้น แต่เขายังเป็นกองหน้าที่จะช่วยดึงศักยภาพสูงสุดของทีมออกมาได้ แล้วก็โคพาเมอร์ก็น่าจะเปล่งประกายมากยิ่งขึ้นพาเมอร์กับเลียมดีแลปมี connection ที่ดีกันอยู่แล้วเพราะเขาคู่นี้ก็เคยทำผลงานได้ปังที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มาก่อน นี่นะครับฟังแล้ว ใจฟูกันไหมเออเกี่ยวกับคำชมทั้งหลายถึงเลียมดีแลปผมฟังแล้วก็ใจฟูเช่นกันแต่ท้ายที่สุด เดี๋ยวต้องรอดูเจอเกมที่ยากกว่านี้เริ่มตั้งแต่เกมเจอฟลาเมงโกเนี่ยมาตรฐานของฟลาเมงโกจะเหนือกว่า แอล เอ เอฟ ซี ชัดเจนแล้วก็บทพิสูจน์ต่อมา ก็คืออ่ารอบน็อกเอาท์ถ้าผ่านเข้ารอบไปได้นะครับรวมไปถึงรอดูพวกเกมพรีเมียร์ลีกจริงๆว่าจะเป็นยังไงแต่จริงๆเดี๋ยวเรามีเกม pre-season ด้วยนะก่อนพอจบสโมสรโลกเนี่ยก่อนเปิดฤดูกาลเดี๋ยวเรามีเจอเลเวอร์เจอมิลานนะเตะอุ่นเครื่องสักเล็กน้อยนะครับในบ้านของเรานะครับก็เดี๋ยวรอดูฟอร์มดีแลบว่าพอเจอของแข็งๆที่มากกว่าเดิมเนี่ย จะเป็นยังไงต่อแต่ว่าเอาใจช่วยนะครับก็อยากเห็นฟอร์มดีๆฟอร์มปังอยากเห็นกองหน้าเบอร์เก้าล้างอาถรรพ์สักที เพราะคนล่าสุดที่เรียกได้เต็มปากว่าปังเปรี้ยงจริงๆเนี่ยมันคือจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลเบงเลยนะที่เหลือส่วนใหญ่ดับหรือไม่ก็แค่เสมอตัวอืม จากดีแลบผ่านพ้นไปครับเรามาดูกันที่ตลาดซื้อขาย เอายอเย่เปโตวิชก่อนนะครับรายงานจากไซมอนจอห์นสันนะครับ นักข่าวสายเชลซีของ The Athletic ยู เค ไซมอนก็บอกว่าเปโตวิชเนี่ยเชลซีเปิดรับไอเดียที่จะขายออกไป เปโตวิชเนี่ย ต้องการความมั่นใจว่า ทีมที่ย้ายไปเนี่ยจะการันตีตำแหน่งให้กับเขาได้ ซึ่งที่เชลซีเนี่ยตอนนี้การันตีสิ่งนั้นให้ไม่ได้ เปโตวิชในวัย ยี่สิบห้า ปีกำลังมองหาทางเลือกอื่นๆ ตอนนี้ถามว่าเนื้อหอมไหมไม่ธรรมดาครับมี สี่ถึงห้า ทีมทั้งในอังกฤษแล้วก็ในยุโรปที่แสดงความสนใจในตัวเปโตรวิชนะครับแล้วก็เชลซีกับเปโตรวิชเนี่ยมีสัญญาลูกผู้ชาย นะครับ ตกลงกันว่าถ้ามีทีมไหนยอมจ่าย ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ เราจะขายเลย เออ ถ้ามีใครยอมจ่ายนะ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ คุณเอายอเย่เปโตวิชไปจากเชลซีได้เลย ซึ่งถามว่าราคา ยี่สิบห้า ล้านเนี่ย มันเหมาะสมไหม ผมว่าก็เป็นตัวเลขที่โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าโก่งเกินไปเนี่ยมันอาจจะปล่อยตัวค่อนข้างยากนิดนึง เชลซีเนี่ยซื้อเปโตวิชมา สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ นะครับ สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ เรา ลงบัญชีไปแล้ว สองปีนะครับ โดยประมาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าจริงๆของเปโตวิชตอนนี้ประมาณ เจ็ดแปด ล้าน ในเชิงบัญชีนะ ถ้าคุณขายได้ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เนี่ยก็กำไรประมาณ สอง เท่า โดยประมาณนะครับ สอง เท่ากว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีทีมไหนยอมจ่ายหรือเปล่า แต่ผมคิดว่า น่าจะมี เพราะเปโตวิชจากข่าวก็คือไม่ได้เรียกร้องค่าเหนื่อยแพงเวอร์ หลายทีมก็อาจจะยอมจ่ายก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติ มันไม่มีใครยอมจ่าย ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ขึ้นมา เดี๋ยวกรกฎาคมเปโตรวิชจะกลับมารายงานตัวเพื่อ เข้าแคมป์ปรีซีซั่นกับเชลซี ซึ่งในกรณีนั้นเนี่ย หลังจากจบปรีซีซั่นถ้าเกิดเบียดมือหนึ่งที่เชลซีไม่ได้ ก็อย่ามองข้ามโอกาสกลับไปสตราบูกนะครับ เพราะจนถึงตอนนี้สตราบูกเนี่ยที่ไปยืมตัวมาหนึ่งซีซั่นเนี่ย ก็ยังแสดงความสนใจในตัวยอเย่เปโตวิชอยู่นะครับอืม ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะได้ย้ายไปทีมไหน มาดูตำแหน่งปีกกันบ้างครับนิโก้วิลเลียมส์นี่คือจบไปแล้วนะออนสตีน confirm ว่าอาร์เซนอลเชลซีสู้ไม่ไหว ค่าตัวค่าเหนื่อยแพ็กเกจรวมกันแพงเกินไป เป้าหมายหลักตอนนี้ครับทางไซมอนจอห์นสันบอกว่า เชลซียังต้องการปีกซ้ายที่ถนัดเท้าขวาซึ่งเฮดโค้ชเอนโซมาเรสกาก็ยืนยันว่าจะเอาตำแหน่งนี้จริงๆแล้วก็นอกจากนี้เชลซียังต้องการแนวรุกสารพัดประโยชน์ส่วนกองหลังจะซื้อไม่ซื้อขึ้นอยู่กับว่าปล่อยออกได้ก่อนหรือเปล่า ตัวรุกปีกซ้ายเนี่ยเจมี่กิตเทนส์จากดอร์ทมุนด์เนี่ย ถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่มีโอกาสสูงสุดที่จะเข้ามารับบทบาทนี้ แล้วก็มีการเจรจาไปแล้วในระดับหนึ่งส่วนข้อมูลจากฟาบริซิโอโรมาโนบอกเลยครับว่าเจมี่กิตเทนส์นะครับ ไม่เปิดประตูให้กับสโมสรอื่นๆเลยเขาอยากไปเชลซีเท่านั้นตกลงสัญญาส่วนตัวเจ็ดปีแล้วตอนนี้รอเชลซีกับดอร์ทมุนด์บรรลุข้อตกลงค่าตัวกันให้ได้ นะครับแต่ว่าทางฟลอเรนเพลเทนแบกจากสกายเยอรมันบอกดอร์ทมุนด์อยากได้ห้าสิบห้าล้านปอนด์ เชลซียื่นไปก้อนล่าสุดสี่สิบสองล้านอ่ะก็ต้องหาส่วนต่างกันหน่อยครับเป็นสี่สิบสองบวก add-on ไหมเดี๋ยวมาคุยกันเพิ่มเติมแต่ว่าตัวกิตเทนส์นะครับเลือกแล้ว เทใจให้เชลซีทีมเดียวไม่อยากไปทีมอื่นนะครับนี่คือสิ่งที่ confirm จากฟาบริซิโอโรมาโน นอกเหนือจากตำแหน่งของเจมี่กิตเทนส์แล้วเนี่ยตัวรุกแนวอเนกประสงค์เนี่ยเราก็สนใจอูโกเอกิติเก้โมฮัมเหม็ดคูดูสแล้วก็ชูอัลเปโดร นะครับในข่าวจากไซมอนยังบอกด้วยว่าเชลซีก็สอบถามมาดิกโฟฟาน่าปีกของลียงจริงๆส่วนกรณีของเบนจามินเชสโกกองหน้าของไลป์ซิกเนี่ยเชลซีอาจจะเคยชอบมานานแต่ว่าตอนนี้เชลซีล้มเลิกความสนใจแล้ว เชลซีมองว่าสไตล์การเล่นของเบนจามินเชสโกเนี่ยคล้ายเลียมดีแลปมากเกินไป และเมื่อคุณซื้อเลียมดีแลปมาแล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปซื้อเบนจามินเชสโกเพิ่มเติมอีก นะครับ อันนี้ก็คือรายงานจากทางไซมอนจอห์นสัน ทีนี้ครับเกี่ยวกับเจมี่กิตเทนส์เนี่ย มันมีสถิติอันนี้ออกมาด้วยครับ เออจากทาง The Athletic ยู เค ว่ากิตเทนเนี่ยเป็นยังไง ให้คิดแบบนี้นะ แนวตั้งเดี๋ยวผมขยายแล้วกัน แนวตั้งเนี่ยกราฟแนวตั้งนะมันคือ คุณเลี้ยงหลบ สำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนแนวนอนที่มันไปทางด้านขวาเนี่ยคือคุณพยายามเลี้ยงหลบต่อเกม กี่ครั้ง นะครับ ซึ่งสถิตินี้นับเฉพาะนักเตะที่พยายามเลี้ยงหลบเกิน เจ็ดสิบห้า ครั้งขึ้นไปใน top five ลีกยุโรป ถ้าคุณเอาความพยายามจะเลี้ยงจี้จะเลี้ยงหลบนะ เจมี่กิตเทนส์น่าจะเป็นปีกที่ กล้าเลี้ยงตะลุยเป็นอันดับสามของยุโรปเลยครับ มีแค่เชเรมี่โดกูกับลามินยามาลที่พยายามเลี้ยงต่อเกมพยายามนะ เยอะกว่า โดกูกับยามาลเนี่ยเฉลี่ยยามาลเนี่ยนัดหนึ่งเนี่ยประมาณสิบครั้งโดกูเนี่ยสิบสองพยายามเลี้ยงนะกิตเทนเนี่ยประมาณเกือบเกือบเก้าครั้งค่าเฉลี่ยนะครับเป็นอันดับสามของยุโรปซึ่งความพยายามในการจะเลี้ยงเนี่ย ใกล้เคียงกับนิโก้วิลเลียมส์เห็นไหมนิโก้วิลเลียมอยู่ตรงนี้เจมี่กิตเทนอยู่ข้างบนที่ mark เหลืองๆเอาไว้นั่นแหละครับนะนะก็ถ้าเอาความพยายามจะเลี้ยงเนี่ย top three ของยุโรปเลยแต่ทีนี้ครับ ต้องดูด้วยว่าเลี้ยงสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์โดกูนี่แม่งเก่งจริง เรื่องเลี้ยงนะแต่พื้นที่สุดท้ายมันก็ไม่เอาเหมือนกันโดกูเนี่ยนอกจากกราฟทางขวาจะพุ่งปรี๊ดและกราฟแนวตั้งก็ขึ้นมาอยู่ประมาณ top five ของยุโรปเหมือนกันลามินยาเมานี่ก็เก่งมากครับเลี้ยงสำเร็จเนี่ยห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย ส่วนเจมี่กิตเทนส์เนี่ยเลี้ยงสำเร็จประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถามว่าน้อยไหม ผมก็จะต้องบอกครับว่า มันไม่ได้น้อยนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า มันต้องดูด้วยว่าคุณพยายามเลี้ยงเยอะหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดเทียบด้วยกันเนี่ยคุณลองเทียบกันนะ กิตเทนกับนิโก้วิลเลียมส์นะครับพยายามเลี้ยงพอๆกัน แต่เลี้ยงสำเร็จเนี่ยนิโก้วิลเลียมสามสิบหก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าเจมี่กิตเทนอีกนะครับเพราะฉะนั้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมถึงบอกว่ามันไม่ได้น้อยนะ วินิซิอุสจูเนียร์นะครับที่เป็นระดับ World Class เนี่ยเลี้ยงสำเร็จ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆโมฮัมเหม็ดคูดูส ดูเอของ เป เอส เช พวกนี้เลี้ยงสำเร็จเนี่ยน้อยกว่ากิตเทนอีกนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไม่ได้ถือว่าน้อยแต่พวกที่เลี้ยงเก่งๆเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะๆมันก็จะมีใครอะโดกู นะครับจามามูเซียล่ายิลดิสจูดเบลิงแฮมพวกนี้เลี้ยงสำเร็จเยอะแต่จูดเนี่ยเขาก็จะไม่ได้พยายามเลี้ยงต่อเกมเยอะครั้งหนึ่งเลี้ยงสองครั้ง เออประมาณนี้ฟอร์เรนเวสนัดหนึ่งเลี้ยงหกครั้งแต่ว่าของฟอร์เรนเวสเขาก็เก่งจริงมูเซล่านี่ก็ค่อนข้างเก่งจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเราไปเอาเจมี่กิตเทนส์มาเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเรื่องความที่เขาบ้าเลี้ยง กล้าเลี้ยงจี้เลี้ยงลุยไอ้ตรงนี้ไม่ต้องห่วงมัน top three ยุโรปเลยแต่ถ้าเกิดกิตเทนอยากพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้มันต้องเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานิดนึงเพิ่มให้ถึงสักห้าสิบได้คุณจะดีมาก ต้องมาเพิ่มต้องมาขัดเกลาเป็นนักเตะมีแววนะแต่ต้องเอามาขัดเกลาให้มันดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับเจมี่กิตเทนส์นะครับ ปิดท้ายกันที่เบนเจคอบครับนักข่าวจากกิฟมีสปอร์ตเบนเจคอบก็พูดถึงตัวรุกอเนกประสงค์ทั้งหลายแหล่เอกิติเก้ก็ตามเดิมครับแย่งกันสามทีมเชลซีแมนยู ลิเวอร์พูลแต่ว่าแฟรงก์เฟิร์ตก็เรียกราคาเดิมครับร้อยล้านยูโรโมฮัมเหม็ดคูดูสเนี่ยเชลซีพิจารณาอยู่แล้วก็กำลังคิดว่าเอ๊ะ จะเอาใครไปแนบบ้างไหมซานเชสไหมเคียแนนดูสวิลรี่ฮอลไหมเพราะว่าเวสต์แฮมสนใจ แต่มันก็ยังไม่ชัดเจนไม่คืบหน้าแต่จริงๆเนี่ยแม้ว่าคูดูสจะมีค่าฉีกสัญญาแปดสิบห้าล้านปอนด์ เขาบอกว่าถ้าขายจริงๆเวสต์แฮมไม่ได้โกงขนาดนั้นหรอกครับเวสต์แฮมพร้อมขายในราคาต่ำกว่าแปดสิบห้าล้านปอนด์ มอร์แกนโรเจอร์คนซ้ายของแอสตันวิลล่า วิลล่าไม่อยากขายแต่วิลล่ากำลังมีปัญหากฎ พี เอส อาร์ อาจจะต้องปล่อยใครสักคนออกไป เพื่อแก้ปัญหาทางการเงินให้มันดียิ่งขึ้น นะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าจะยังไงถ้าเกิดคุณมองเป็นตัวรุกอเนกประสงค์นะ อเนกประสงค์แบบกลางรุกปีกซ้ายปีกขวาโรเจอร์เล่นได้หมด แต่ค่าตัวแพง ถ้าคุณมองตัวรุกอเนกประสงค์แบบเล่นได้ยันกองหน้า คูดุสเล่นได้คูดุสมันเล่นได้สี่ตำแหน่งโรเจอร์เล่นได้สามตำแหน่งนะครับแต่ว่า แต่ว่าของคูดุสเนี่ยชุดทักษะหลักมันคือมีความพริ้ว นะครับเลี้ยงเก่งโรเจอร์นี่เป็นปีกกึ่ง playmaker นะครับแต่ค่าตัวสองคนนี้ผมจะบอกเลยว่า rate ค่าตัวมันไม่ใช่ rate ตัวสำรองนะมันเป็น rate ค่าตัวตัวจริงทั้งคู่นะผมว่าถ้าซื้อไม่ต่ำกว่าห้าสิบ หกสิบทั้งคู่ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะยังไงเชลซีอยากได้ตัวอเนกประสงค์ที่ cover ได้หมดกองหน้าได้กลางรุกได้ปีกซ้ายปีกขวาได้ก็มีข่าวกับชูอัลเปโดรของไบรตันด้วยอันนี้ก็มองข้ามไม่ได้เช่นกันอ่ะนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมอีกสักครั้งหนึ่งครับใครกำลังอยากหายาถ่ายดีๆหรือว่าต้องการยาอะไรก็ตามนะครับสแกน คิว อาร์ Code ไปสอบถามทางห้างขายยาจอมทองกันได้เลยครับพี่เจ้าของเขาเป็นแฟนเชลซีอยู่กับปีเตอร์โบ๊ทมาอย่างยาวนานเลยนะครับฝากคลินิก Inspire ไอ วี เอฟ นะครับใครมีบุตรยากทักไปสอบถามกันได้บอกมาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นดีๆพิเศษมากมายคลินิกอยู่แถวเพลินจิตนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับปีเตอร์โบ๊ทไปมาแล้วโอ้โหอลังการมากๆเลยนะ แล้วก็ใครก็ตามกำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกหลานไปที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok เจ้าของเป็นแฟนเชลซีส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้เต็มที่เลยนะครับเช่นเดียวกับนี่เลยครับ Ginseng Cayla Cream นะครับครีมบำรุงผิวพรรณให้ดีนะครับซื้อไปอุดหนุนกันได้นะครับเจ้าของเป็นแฟนเชลซีเช่นกันคุณจะทาเองก็ได้เป็นคุณผู้ชายหรือคุณจะซื้อไปฝากคุณแฟนคุณผู้หญิงก็ได้เช่นกันห้ามพลาดเด็ดขาดไปอุดหนุนกันได้เต็มที่ฝากสปอนเซอร์ทั้งสี่เจ้าของช่องปีเตอร์โบ๊ทด้วยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนเอาไว้ร่างกายหายหายสมบูรณ์เมื่อไหร่เดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์อีกทีนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย